คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปนวดหินร้อนหลัง เด้อพี่น้องเด้อ นวดหลังไปแล้วบัดนี้มานวดขาจ้ะพี่น้อง ขาด้านหลัง เฮาก็วอร์มคือเก่า เบิ่งตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆไปจ้ะ สิไปช้าๆหมุนก้นกบ ซ้ายขวาขวาซ้ายเนาะพี่น้อง ไหลมือลงมา จะค่อยๆขยับลง บัดนี้เดี๋ยวเราสิมาลูบออยล์แล้วก็เตรียมหินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอเราตักมาไว้ข้างระหว่างขาของลูกค้า ตักหินมาไว้แล้วเราก็เอาผ้าอีกตัวหนึ่งคลุมไว้ ผ้าแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะกักความร้อนของหินได้ในระดับหนึ่ง บัดนี้เราจังมาเปิดผ้าจ้ะพี่น้อง เปิดผ้าขาเทื่อละข้าง ก่อนที่เราจะเปิดขาแต่ละข้างเราก็วอร์มอีกเทื่อนึงก่อนก็ได้จ้ะพี่น้อง คันเรามีเวลาเนาะ กดวอร์มวอร์ม เปิดจ้ะพี่น้อง เปิดแต่ละข้าง เห็นแก้มก้น แก้มหนึ่ง ข้างหนึ่ง ไม่ต้องเปิดหลายพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราลง YouTube นี่ ตามจริงมันต้องเปิดขึ้นมาฮอด ฮอดก้นข้างนี้เลย เวลาเรานวดลูกค้าจริงๆแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวคลิปก่อนมันจะติดเหลืองพี่น้อง โอเค หินเราก็อยู่วางนี่ล่ะ กดออยเลย หรือผู้ใดสิใส่ออยร้อนวอร์ม ใส่ถ้วย จุดเทียนวอร์มก่อนก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่ รอบก่อนนวดหลังข่อยก็ใส่ออยร้อนในถ้วยเนาะ แต่รอบนี้ข่อยสิมาใส่ ออยเป็นขวดแทน มันก็ใส่ได้คือกันพี่น้อง วอร์มลงมาฮอดฝ่าเท้า วอร์ม เหมือนกับเฮาละเลงอ้อยน่ะ ละเลงอ้อยลงไปก่อน ให้พี่น้องเห็น เห็นชัดบ่ชัดจั่งใดก็บอกข้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อย ตั้งกล้องไว้มุมเดียว อ่า บาดนี้ ข้อยสิใส่หิน มือข้อยก็ยังติดน้ำมันอยู่พี่น้อง ก็ใส่ความร้อนจากหินก่อนจ้ะ เพราะหินมันยังร้อนแรงอยู่ เรายัง บ่สามารถลงผิวลูกค้าได้ บีบขึ้นไป รู้สึกว่ามันแห้งก็บีบหิน เอ้ย บีบน้ำมันใส่มือ เลียนเลียนหิน หินนี่เวลาถูกน้ำมันมันยิ่งร้อน แต่มันก็เย็นเร็วคือกันพี่น้อง ถ้ามันถืกกับมือเฮา กับผิวเฮา อ่ะ ตอนนี้ก็คือ พอจะได้แล้วจ้ะหินเฮา เฮาสิไหล ข้อยสิเอามือ อุ้งมือข้อยหม้องนี้ข้อยสิกดลงไปก่อน ทาบหินลงไปหน่อยๆ ไปแบบเร็วก่อนพี่น้อง เหมือนดาดๆไปก่อนน่ะ แต่เฮาก็ต้องใส่ หินมาลองเบิ่งนำหลังมือเฮานำเด้พี่น้อง ว่า ร้อนได้ที่ไป นี่ข้อยสิใส่แบบนี้ก่อน ใส่อุ้งมือ ดัน ใส่หินแตะถูกผิวลูกค้าหน่อยนึง บ่ต้องหลาย พอ คิดว่าหินเฮา อุ่น แล้วก็ บ่ดาดผิวลูกค้าแล้วเฮาจั่งค่อยลง ค่อยๆลงไปเทื่อละ ถามลูกค้า ร้อนบ่ ร้อนบ่อ้อม พอโอเคแล้วเราจั่งค่อยวาง หินตัวนี้ แถวน่องนี่ เขาสิผิวแถวน่องนี่เขาสิรับความร้อนได้ ได้หลายกว่า อันเนื้อ ขาโตเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อขาโตเขาสิอ่อน เขาสิ รับความร้อนได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องย้ำตรงที่ตอนที่หินร้อนๆข้างล่างก่อน พอหินเริ่มเย็น เอ่อ พอหินเริ่มอุ่น จักหน่อยเฮาก็ไล่ขึ้นไปเทิง ใส่อุ้งมือดันหินแล้วก็กด เนี่ย แถวนี้น่ะ อย่าลง อย่าลง อย่ากดหินแห้ง เพราะมันเป็นแถวหัวเข่าเด้พี่น้อง โอบมา ไล่ลงมาฮอดฝ่าเท้า อย่าปล่อยให้ฝ่าเท้าลูกค้าเย็น ท่าหินร้อนสิบ่มีท่าที่เป๊ะๆดอกพี่น้อง เพราะว่ามันแล้วแต่รูปลักษณ์ลักษณะของลูกค้า ลางคนก็มีแต่กระดูกมา ลางคนก็อ้วนมา เราต้อง ถึงว่าหินเราต้องใส่ให้มันถูกขนาดของหินน่ะ ใส่ให้มันถูกกันกับ เอ่อ ขนาดของตัวลูกค้าเนาะพอหินเราเย็นแล้วพี่น้อง เราวางหินเราไว้ เปลี่ยนก้อนใหม่จ้ะ อย่าพยายามปล่อยมือจากลูกค้าโดนจนเกินไป เราสิวาง เราสิปล่อยเฉพาะช่วงเรากดออยล์ แล้วก็ช่วงที่เราจับหินเนาะพี่น้องเนาะ นวดหินร้อนนี่ เราสิบ่ได้ลงหินตลอดเวลาเด้พี่น้อง เราสลับมือพร้อม นี่การรีดคือการรีดออยล์เลย ลูบโอบยาวลงมา สุดฮอดฝ่าเท้า บัดนี้เขาสิใส่หินก้อนกลางเด้อพี่น้องเด้อ นี่หินเฮาสิปิดไว้ เฮาสิเสื่องไว้ตรงกลาง เอาผ้าปกไว้ เก็บความร้อน นี่เลียนหินสิ
เช่น
บ่เป็นหยัง มัน เฮาต้องเลียนหิน เพราะว่าหินมันยังร้อนอยู่พี่น้อง เลียนใส่มือเจ้าของนี่ล่ะ ใส่ความร้อนจากหินที่ถืกมือเฮานี่ล่ะ ลูบขาลูกค้าไปก่อน พอเฮาคิดว่าได้แล้ว เฮาเช็คความร้อนคือเก่าพี่น้อง ลองใส่หลังมือเฮา ใส่แขนเฮา เป็นจั่งใด เอามือเฮาลงไปก่อน ร้อนบ่ โอเค ลูกค้าว่าบ่ร้อน พอดีแล้วเราก็ไล่ เล่นนำหน้าแข้งนี่ก่อนพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยไหลขึ้นไป เพราะว่าเราสิไหลขึ้นไปยาวเลยบ่ได้ ตอนนี้หินเรามันยังร้อน ใน ในระดับหนึ่งอยู่ ให้มัน ให้มันร้อนน้อยลงจักหน่อย เราถึงจะ ไหลขึ้นไป อันขาโต้ คือว่า คือข้อยบอกพี่น้อง เพราะว่าขาโต้เขาสิเป็นเนื้ออ่อนกว่า ขา หน้าแข้งเนาะ เขาสิ เขาสิรับความร้อนได้บ่หลายส่ำหน้าแข้งจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ไหลหน้าแข้งไปก่อน อ่ะ พอได้ที่แล้ว หินเรา หม้องนี้บ่ต้องกดหลาย พอมาฮอดนี่เราดัน ดันหินเข้าไป เนี่ย พอหัวเข่าปุ๊บเราพัก ดัน เอาอุ้งมือนี่ดันเด้พี่น้อง ดันหิน หันหินเข้ามา โกยเนื้อทางในออก มันจะได้แห้ง มีแห้งพี่น้องแบบนี้ กันมัวแต่หินร้อนไปถูๆ เล่นๆนี่มันบ่มีแห้ง เพราะว่าเราได้ เรานวดแค่ หนึ่งชั่วโมง เราต้องเอาให้ลูกค้าให้ได้มากที่สุด เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ค่อยสิ อ่ะ ถอย ถอยกล่องจักหน่อย เออ เนี่ย ตามจริงแล้วมันต้องเปิดขึ้นมาหลายๆ แต่ว่าเราลงคลิป YouTube เราเปิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิดันจกเข้าไปให้เจ้าเบิ่ง เนี่ย ประมาณนี้พี่น้อง ดันขึ้น ดันเอาสะโพกลูกค้าขึ้นไป เนี่ย มือเดียวก็ได้ หินเราก็กด บัดนี้เฮาสิหันได้พี่น้องเฮาสิหัน กับหลังหัน ข่อยสิเปลี่ยนทางหินตลอดคันรู้สึกว่าทางนี้ มันมันเย็นแล้วข่อยสิเปลี่ยน เนี่ยข่อยสิเปลี่ยนเอาความร้อนจากอีกด้านหนึ่งลงไป อ่ะสิเปลี่ยนทางเนาะ สิเปลี่ยนทาง เริ่มแต่มองนี้ ดัน มองสะโพก หันโตเจ้าของ หันหน้าเจ้าของลงไปฝ่าเท้าลูกค้า นี่ โกย เอาหินฝ่ามือนี่ จับหินแบบนี้จกหินกระเบียงลงไป โกยขึ้นมาให้มันเต็ม เอาแต่ช่วงขาโตก่อนพี่น้อง บ่ได้หูจักขาโตบ่บางคนก็เอิ้นขาโตย เปลี่ยนความร้อน ช่วงนี้เนี่ยเราสามารถใส่หินก้อนใหญ่ได้พี่น้อง นี่ ตัวใดมันเย็นแล้วเราก็เอาวางข้างนอก นี่ นี่ช่วงที่เราเปลี่ยนหิน เห็นบ่มือข่อยข้างนี้ยังจับขาลูกค้าไว้อยู่ อืม รู้สึกว่ามันแห้งเราก็กดอ่อย มาเลียนใส่มือคือเก่า อย่าพักขาลูกค้าไว้โดน เราถึงว่าหินเราสิตักมาไว้ข้างๆขาลูกค้า ใกล้ๆ เอาผ้าปกไว้ มันสิ มันสิช่วยเก็บความร้อนได้ในระดับหนึ่ง มาบัดนี้ ข้อยว่าหินน่าจะได้แล้ว เพราะว่าเราก็พักไว้ เสื่องไว้ในนี่เดี๋ยวก็โดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง มา เริ่มวางหินจาก นี่คือเก่า ทำท่าเลียนเพิ่นมาก่อนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นก้อนใหญ่แล้วเพิ่นร้อนแรง นี่แถวนี้เพิ่นสิรับความร้อนได้ น้อย เพิ่นสิร้อนแรงเป็นพิเศษแถวนี้ เลยเอาหันใส่มือเราก่อนพี่น้อง พักยกหินขึ้นก็ได้พี่น้อง ขึ้นมา ร้อนบ่อ้อม โอเค ร้อนจักหน่อย หินก้อนใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง หินก้อนใหญ่นี่ มันสิ สามารถ ได้ให้ความร้อนได้เต็ม เนื้อด้านในเลย วางหินให้ ไปแบบช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดัน มันขึ้นอยู่กับมือเฮา เฮาสิหันหิน จั่งใดให้มันเข้ากับ อันกล้ามเนื้อลูกค้า เนี่ย มันร้อนแรง มันก็บ่ร้อนแรงดอก คันร้อนแรงลูกค้าสิสะเดิดเลย สิดาด ใส่มือสลับนำ เนี่ยคันหินมันร้อนแรง เฮาจับเฮาสิรู้อยู่แล้วล่ะ เฮาก็ต้องเลียนไปเลียนมา บัดนี้เฮาสิรีดเส้นกลาง มื้อหนึ่งเฮาโกยทางในแล้วแม่นบ่ โกยทางในออกนอก ทางนอกเข้าทางในพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมารีดเส้นกลาง หินเฮาสิบ่ค่อยร้อนแล้วตอนนี้ หินเฮากำลังพอดี รีด กด จักหน่อย หินตัวนี้นี่ใส่นี่มันสิมีน้ำหนักของมันอยู่แล้ว มันสิกดจักหน่อย เราบ่ต้องใส่แรงหลายเลย กด แล้วแถวเนี่ย ตอนนี้หินเราสามารถลงแถวนี้ได้แล้วพี่น้อง บ่ต้องกดเลยแถวนี้ แค่เลียนหินไปให้มัน รู้สึกว่า มันได้เต็มแถวข้อพับนี่ ลางคนก็ พับขาขึ้นมาจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง แต่เขาบ่ค่อยนิยมเฮ็ดกัน แต่ลางเทื่อคันลูกค้า คันลูกค้านอนโดน เราก็สามารถพับยกขาเขาขึ้นมา แก้เมื่อยได้ นี่มันเริ่มเย็นแล้ว เปลี่ยนทางหินจ้ะ เห็นฝ่าเท้าบ่ยาย ยับถอยลงเห็น เนี่ย จั่งใดก็ให้ลงฮอดฝ่าเท้าให้มันสุดพี่น้อง อ่า อย่าปล่อยให้ฝ่าเท้าลูกค้าเย็นโดนแรง เนี่ยหินก้อนใหญ่มันสิม่วนจั่งซี้ล่ะ มันสิขึ้นมา พอดีหินซ้ำมาฮอดฝ่าเท้าหินมันก็อุ่นพอดี เราก็มารีดฝ่าเท้า ท่านี้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีแรงเด้อ จนว่าฝ่าเท้าอุ่น หรือเราสามารถวางหินไว้เลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ หินเราบ่ร้อนแล้วพี่น้อง อุ่นกำลังพอดี ปิด บัดนี้ คือจบแล้วเด้นี่ หรือ สิมารีดแบบนี้อีกก็ได้พี่น้อง มันบ่มีท่าที่แน่นอน คือ คือข้อยบอกเจ้า ถ้ามันมีเวลา คันวางหินจบหม้องปลายเท้า ปลายเท้านี่คือจบแล้ว สำหรับเทคนิคข้อยนะ คือจบแล้ว เจ้าสิมารีดอีกกับมืออีกก็ได้ กดวอร์ม จบขาข้างนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดขาอีกข้างหนึ่งให้เจ้า นี่คือไปแบบเร็วๆ เทคนิคง่ายๆ คันใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ปกติมันก็ครึ่งชั่วโมงล่ะขาข้างละสิบห้านาที ตักหินมาไว้คือเก่าพี่น้อง ตักหินมาไว้คือเก่า หินตัวนี้ใส่ไปแล้วนี่ค่ะ ตักหินพักไว้ ช่วงกลาง ขานี่เขาสิใส่หินอยู่นี่แหละพี่น้อง สามก้อน โดยประมาณ ห่างละสามก้อน มีผ้าหน่อยนึงคลุมไว้ เก็บความร้อนของหิน คือเก่าพี่น้องเฮ็ดคือเก่า แล้วก็มาวอร์ม นวดหินร้อนขานี่บ่ยากเลย ง่ายนิดเดียว วอร์ม เปิด เปิดออก เนี่ยเห็นบ่ ผ่าทางนี้มันก็สิปิดหินเข้าไว้คือกัน ลูบออยและเล่งออยไปให้ทั่วขาลูกค้า ไหลลงมา ฝ่าเท้า คลิปนี้บ่ได้มาสอนเด้อพี่น้องเด้อมาแนะนำท่าซื่อๆจ้ะ ก็สามารถเอาไปเป็นเทคนิคผสมผสานกับท่าของหมู่เจ้าได้ตามสำบายเลยข้อยบ่หวง คือข้อยเฮ็ดงานข้อยก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาพอวอร์มเสร็จแล้วเรามาใส่หิน เนี่ยสองก้อนก่อน ข้อยสิใส่หินก้อนน้อยก่อนตลอด เรียนใส่มือ ห่อนอยู่ ใส่ความร้อนจากหินคือเก่าลูบที่แรก อืม ตอนนี้หินก็ได้ที่แล้ว เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดคือข้างนั้น ตอนนี้หินกำลังพอดีแล้ว บ่ได้ร้อนแรง ข้อยสิใส่หินข้างนี้อยู่ไปก่อน แล้วค่อยๆ ค่อยๆกดหินลง ให้มันเต็ม แล้วก็ใส่ด้านข้างของหิน แบบนี้พี่น้อง ตอนแรกข้อยมาแบบนี้ บัดนี้ข้อยสิกดหินมาแบบนี้ เลียนมา เท้า อาจจะบ่คือ อ่า สเต็ปเป๊ะเป๊ะ พี่น้องคือว่าข้อยบ่มีสเต็ปที่แน่นอน ให้สเต็ปข้อยก็คือแบบเอาหน้าแข้งไปก่อน หินช่วงร้อนแรกๆเอาหน้าแข้งไปก่อนจ้ะพี่น้อง พอมันบ่ร้อนแรง อ่ะ กลับข้าง จั่งค่อยขึ้นไปเทิงๆ มันบ่ร้อนแรง ไล่ขึ้นมา โยกโตนำเด้อพี่น้องเด้อ โยกโตนำจ้ะ เจ้าสิดันขึ้นมาแนวตรงแบบนี้ก็ได้ สิสลับมือก็ได้ ไหลลงมาหอดขาหน้าแข้งนี่ก็ได้ อ่ะบัดนี้ข้อยสิเปลี่ยนทางกับหลังหันเลยเด้พี่น้อง ข้อยก็สิถนัดแบบนี้กับหลังหันข้อยก็สิโยกสลับหินไปก่อน ได้จังหวะปึ๊บข้อยก็หัน อืม ข้อยก็หันไหล่ มันลงมา อืม หินมันเซาร้อนแล้ว พอมาฮอด คันหันมาฮอดหม้องนี้แล้วหินส่วนมากสิ สิเริ่มเซาร้อนแล้วพี่น้อง ใส่มือสลับ อย่าสิใส่แต่หินอย่างเดียว อย่าลืมว่าเราต้องรีดมือนำ เปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนหินก้อนใหญ่บัดนี้ ใส่หินก้อนใหญ่พี่น้อง เรากลับหลังแล้ว ก็คือข้อยว่าข้อยสิเริ่ม หินความร้อนแรกๆข้อยสิเริ่มจากหน้าแข้งก่อน อืม พอได้ที่แล้วลูกค้าบ่สะเดิดแล้ว คือเราสิบ่ใส่หินอย่างเดียว เราสิใส่มือเราสลับพร้อมเด้พี่น้อง อ่ะ พอได้แล้ว แบบนี้ หัน ช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเฮ็ดเร็วโพด อ่ะ หัน เข้ามาหาฝ่าเท้า เราสิบ่ไปกดแรงแถว แถวนี้ดอก กดส่ำหนึ่งน่ะพี่น้อง คืองัด หินเลียนไปให้มันสุดฝ่าเท้าเนี่ย จะเห็นบ่ เออ แบบนี้ปึ๊บ หาจังหวะดีๆบัดนี้ หาจังหวะดีๆ เอาข้างๆนี่พี่น้อง ใส่หิน มือเราโอบประคองหินไว้ ประคองขาลูกค้าพร้อม นี่คือหินบ่ บ่ บ่ร้อนแล้ว บ่ค่อยร้อนแล้ว เราก็ ยกพักจักหน่อย ดันขึ้นมา เบิ่งการโยกโตเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสิบ่ได้ใส่ น้ำหนักเจ้าของ บ่ได้ใส่น้ำหนักมือแรงเด้ เจ้าใส่น้ำหนักโตดันไป อืม มันสิรู้สึกพริ้ว แล้วมันก็สิได้น้ำหนัก หินมันก็ หินมันก้อนใหญ่ มันก็สิได้ ความร้อนทั่วถึง ลูกค้าสิรู้สึกว่ามันได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ อยากเกี่ยวขึ้นมาสะโพกก็สามารถเฮ็ดได้ แบบนี้ก็ได้จ้ะ เปลี่ยนข้างหิน เปลี่ยนยามใดก็ได้ เปลี่ยนได้ตลอด ข้างหินน่ะ เจ้ารู้สึกว่า เออ หินข้างในมันเย็นแล้ว ข้างนอกมันร้อน เราก็เปลี่ยนเอา อันนี้บอกกันบ่ได้ดอกพี่น้องว่า บ่ บอกบ่ได้ว่ายามใดหินสิเซาร้อนเซาเย็นเนาะ มันอยู่ในมือเจ้า เจ้าต้องรู้จักสังเกต นี่ คือเก่า รีด คล้ายๆเรารีดฝ่าเท้า แบบนั้นก็ได้จ้ะ กดจากแก้มก้นลงมา จากก้นลงมา แล้วก็พักไว้ ช่วงนี้หินเราเริ่ม อันนี้แล้ว เริ่มอุ่นแล้ว ค่อยๆช้าๆหมุน หมุนหมุน หินก้อนหนึ่งมันก็สิได้พอดีพอดีพี่น้อง ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเราสิใส่หินเหรียญอยู่นี่ นี่สิบนาที ประมาณ คันเฮ็ดแบบช้าๆไปนะ อันนี้ข้อยเฮ็ดแบบเร็วๆให้หมู่เจ้าเบิ่ง เจ้าก็ไปดัดเฮ็ดช้าๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่านวดหินร้อนนวดไปเร็วมัน มันบ่มีแฮง อันนี้ข้อยคือหาเวลาว่างช่วงที่บ่ทันมีลูกค้ามาเฮ็ดคลิปให้เจ้าเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเฮ็ดงานอยู่จ้ะ ข้อยก็ลูกค้าบ่ทันมา ลูกค้าสิมาอีกสองชั่วโมงทางหน้าเนาะ อีกหนึ่งชั่วโมงไหม ก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่ง นี่เนี่ย นี่ก็แล้วแหละพี่น้อง นวดขา เจ้าสิวอร์มเดินส่ำใดก็แล้วแต่เจ้าเลย สิรีด สิกด หินด้นส่ำใดก็แล้วแต่เลย แต่เทคนิคหลักๆก็คือนี่ แบบนี้เลยจ้ะ สำหรับร้านข่อยที่ข่อยเฮ็ดนะ ส่วนตัวข่อย คนอื่นบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใดเนาะ ก็ไปหาเบิ่งหลายๆคลิปแตกต่างกันเอาพี่น้อง เอาเทคนิคนั่นเทคนิคนี้มาใส่กัน ก็ไปดัดแปลงกันเอา เพราะว่ามันบ่มีท่าที่แน่นอนเป๊ะๆดอก ลูกค้าแต่ละคนหุ่นบ่คือกัน ก็ต้องรู้จักดัดแปลงท่าให้มันถือกันกับลักษณะของลูกค้าเนาะ จ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาวอร์มจบ คือนวดหินร้อนขาด้านหลังเรียบร้อยแล้วจ้ะ นะ เฮาขึ้นโดยการวอร์มเฮาก็จบโดยการวอร์มเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม คันข้อยเฮ็ดเร็วไปก็ต้องขออภัยนำเด้อจ้ะ ก็คือที่ข้อยว่าล่ะข้อยเฮ็ดแบบฟ้าวๆให้หมู่เจ้าไปเฮ็ดช้าๆเอาแต่เวลาข้อยนวดอีหลีข้อยบ่ได้นวดเร็วปานนี้เดะพี่น้อง ข้อยนวดช้าอยู่จ้ะ เอาแต่เทคนิคให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน หาเวลาเฮ็ดมันยากพี่น้อง สิมีคนมาว่างให้เรานวดสิมีคนมาถือกล้องให้มันบ่แม่น คันตั้งกล้องไว้ซื่อซื่อมันก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้มุม บ่สวย จบแล้วจ้าพี่น้องสำหรับนวดหินร้อนขาด้านหลัง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าหินร้อนขาด้านหน้าแล้วก็แขนด้านหน้าพร้อมกันเลยทั้งแขนทั้งขาด้านหน้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย